นี่ไงได้เงินมาละตั้งนี้เลย
นี่บล็อกทอง
พอจะถือพอจะถือมือเปล่าให้ให้เขาสุ่มเอา
ขวาด้วย
เอ้ยอยากได้บล็อกควอด จะถือให้เขาทำไม
พอเอาอะไรนะ จี บี ให้ดิ บล็อกเนี่ยทองคำแท่งอะแนะนำ
ไม่ จะรอให้เขา ขุดก่อน
อือหือ
ให้พอขอดูพี่ก่อนดีกว่า
โอ้ว้าว พี่มีบล็อกเงินน่ะ
เฮ้ยพอเห็นพี่อยู่ข้างๆด้วย นะ
บัดดีบอก
กีนินจา
<laughs>
กีนินจา กีนินจา
เอ๊ะ
กีนินจา บล็อกเงิน
อะไรฉันไม่ให้หรอกก็ให้ เออ โอ้ my god <laughs> เออเฮ้ยพอดูพีดิ ไม่ดูดูตอนมุมมองคนดิ ดูดูดูนะดูดูมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ลอยไปหา คนนี้ ปิ้ง
พี่กัดไม้
<laughs> ไม่ดีฮ่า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 
มีแต่ชุดเกาะหนัง
ให้หน่อยให้ดีหน่อยสงสาร จะเตะออกเลย พ่อห่างๆ เท่าพี่อ่ะ
เท่าพี่ ชุดเกาะหนังเต็มตัว พี่เห็นพอไหมชุดเกาะหนังเต็มตัว
ไม่เห็น
ไม่พี่ต้องตาม
ไม่อยากเห็น
พอชุดเกาะหนังเต็มตัว ถ้าไม่เชื่อ
ไม่ต้อง
อืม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  ไม่เลยเขาจะขุดให้เราเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฟักทอง เอา บัวบัว บัวเออ เออเออ เออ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  อืมอืมอืม อืม
พอดูดิพี่ใส่เกาะอะไร
อืม นี่ก่อนหนังเนี่ยนะ
จริงจริง
อืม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  นี่
เอ้ยไม่เอาขวานสายฟ้า เอาจี เออนั่นแหละ เฮ้ยเขาอะไรมาให้ เขาเลยมาให้อะ โอ้เสื้อม่วง
เตะเขาออก เย้ว่าได้เสื้อม่วง
แต่พอก็มีสิ่งนี้อยู่อ่ะ
พอก็อึดขึ้นแหม
แต่พี่เรียกเจ็ดสิบสองอ่ะ
เป็นเสื้อม่วง เฮ้ยมันเพิ่มเทียแปดหรือเปล่า
ก็ใช่ไง แล้วตอนนั้นพอหมวกม่วงไปทิ้งทำไม อยากรู้เหลือเกิน
เขาไม่ได้เอาหมวกม่วงไปทิ้ง ทิ้งตอนไหน
ก็พอเคยได้ของม่วงมา เย้ได้ขวานสายฟ้ามาด้วย แถมให้ด้วยครับ แถมของให้ด้วย เอ้ยเดี๋ยวไปบ้านพอรอก่อน อืมเดี๋ยวไปบ้านพอ อย่าเพิ่งเตะเพื่อนออก จะซื้อให้เพื่อนเหรอ
อือฮึ
ดีเกิน <laughs> ขอ
โอเคอะ
อืม เออเพื่อนเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนโดนละ <laughs> มีคนตายอะ เดี๋ยว
พอจะเอาให้เพื่อน
เอาไอ้ดิ พ่อเห็นพี่ใส่เสื้อไหม
ไหน
อืม เขาเห็นพี่ใส่เสื้อไหม
ไม่
เนี่ย เดี๋ยว อะไรกันจี เดี๋ยวช่วยสร้างเกาะ ลอลอช่วยสร้างเกาะดีกว่า พออะไรพี่จะสร้างเกาะ
อ๋อชื่อบอกผิดนั่นเนาะ
อ้าวก็มีบล็อกหินไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ แต่พอมีเต็มตัวเลยพอไม่อยากให้
ให้ก็บ้าแล้ว <laughs> อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะฮะเขาจะไปขายไง อู้บักเลยบักเลยบักเลย
บล็อกเลย ใช่ไหม
อ่ะบล็อกเพชรของพี่อ่ะ
เดี๋ยวไปส่งทรัพยากรก่อนเดี๋ยวกลับมา ไม่พอเอาไปเลย
ไปก่อนแป๊บ
ทรัพยากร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 กรกรทรัพยากรกรกร
ฮะ
ทรัพยากรทรัพยากร ฮะอะไร
ทำไมหินของพอทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ แต่มันก็เป็นหินธรรมดา
มีเครื่องคราฟอัตโนมัติไหม
อืม
ต่ำ พอกลับบ้านกลับบ้าน พอเลเวลเกาะของพอเท่าไหร่แล้วอะเลเวลเกาะพอ
ก็จะซื้อหมวก เพราะว่าจะได้อึดขึ้น นี่ก็ขายทิ้ง
อะไรคะ เฮือ เฮือ เฮือพี่ค้างเฮือหัวใจเฮือหัวใจเป็นล้าน เกาะพอเลเวลเท่าไหร่
ตีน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 
ถาม ถามเนี่ยเกาะพอเลเวลเท่าไหร่
ไม่รู้
อืมเกาะพอเลเวล อุ้ยสามสิบสี่เองพี่เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสองอ่ะ
เฮ้ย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 มาไปบัมบา
พอทำอะไรอ่ะ
บัมบัมบิมบัมบา
โอ้ยอ๋อมันบั๊ก
บุมบาบัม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  พี่มองไม่เห็นพอหรอก
อื ม มันมีลาวาอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงนี้ วายวายอ้าวตกโลก อ่ะอ่ะ
ไปผิดบ้าน
มาขอมาเอาชุดเกาะเขียวอีกจะมาเอาชุดเกาะอีก
อืมอันนี้น่าจะไว้ใจได้อยู่นะเพราะมันไม่มีคำว่า ปล้นคุณ เข้าใจ
ใครคือปล้นเหรอ
ก็แปลว่าที่จริงแบบเป็น แบบเป็นโปรแต่แบบหลอกเป็นนุกไง
แต่ทำไมมันไม่มีคำว่าปล้นเลย
ก็แปลว่าเขาไม่ได้หลอกอ่ะ พี่มาบ้านทองนะ เขามีเห็นให้พี่ไหม
เขาจะแอบพี่อะ
รถแรงไป เอ๊ะใครอ่ะ อืมใคร
รอดไปสักที
เอ๊ะอะเจ๊
พี่มองไม่เห็นพลอยหรอก เฮ้ยพี่ก็กดทิปอะ ทำไงดีอะทำไง
เดี๋ยวแย่เฮ้ย เอ๊ะ อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ อีงี้เนี่ย
ไม่ใช่
ออกมาซะดีๆ สวัสดีพ่อ
ไหนอะ เดี๋ยวพอ
เป็นไงบ้างอยู่นู่นอ่ะ ลงโลกไปซะ
ฮ่าฮ่า ตาย
เยหลู
ไม่รู้ อืม
เฮ้ยพ่อ โอ้
ฮ่าฮ่า อืม
ก็พี่กำลังจะสร้างทางขึ้นให้พออ่ะ
อุดเลย
สร้างทางขึ้น ลาลาลา ลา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  นี่เดี๋ยวอันนี้กี่บอกนะหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงเขาว่ามาดูก่อน โอเคถูกต้อง แป๊บนึง
อะไรของพร
โอ้ยยัง
อืม อืม
ห้ามอุดห้ามอุด
อืม
บรึบรึอือหืออือหือ อือหือเฮ้ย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 อย่าอย่า อย่าอย่าไม่ต้อง ไม่ต้อง วู้ผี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 
อะไร
ผีไม่ลูก
อะไร
ผีไม่ลูกผีไม่ลูก ผีไม่ลูก
อะไรอะไร
ผีมันลูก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 ผี
ฮะ ที่แอบพออยู่โคตรเนียน
อุ้ยอยู่ข้างบน อยู่มันลูก
ผีมันลูก <laughs> หอบอะ
อุ้ยตกโลก เฮ้อ ตุ้งอ่ะเอา ตุ้ง ตุ้ง
ผีมันลูก
ถึง ตุดตุ๊ดตุนนิดนิดตุนนิดนิดนิด
ผีมันลูกอยู่แล้ว อะไรอะไร
อุ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
เบดโดมเบนโดมบายเดน
ตรง
พี่พ่อขอไปโซนขุนเมืองก่อนเด้อ
เอาอะ
พ่อไปละ
ไปหาคนเทรดต่อดีกว่า
ไปด้วยไปด้วย นะ
ไม่
เอา
เอ๊ะเดี๋ยวพอพอมีบล็อกทองคำอยู่ไหมอะทองคำแท่งอะ
เหลืออยู่แค่หนึ่ง คือก่อนหนัง เป็นไง ฮะ ออกเกมดีกว่าไปเล่นเบสบอล